สวัสดีครับ พบกับ channel ลุงจูติดเกมนะครับ อ่า ต่อจาก part ที่แล้วครับ ตอนนี้จูเข้ามาบุกรังใหญ่ของแก๊งอาตี๋แล้วนะครับผม หลังจากที่แพ้กันมาหลายรอบ อันนี้มีแนวโน้มว่ามีสิทธิ์ที่จะชนะ แต่ก็จะลองดูก่อนนะครับ แก๊งอาตี๋นะครับ มันโหดมาก ปวดใครก่อนดีนะ ตัวนี้แล้วกัน
Sure thing. I'm gonna break your face in.
อืม เปิดประจันบานของเราเลยครับตัวนี้
Of course. Come here to me.
อืม อืม
I understand.
เก็บไปสาม ครับ
Be over here.
เอ๊ะ ยังมีใครได้อีก ใครดีนะ ตัวนี้ดีกว่า เรียบร้อยครับ ติดขี้
Right away.
นี่ครับ ไอตีเรา มันยังซุ่มอยู่ครับ ยังไม่ออกมา เฮ้ย ระเบิดแล้วครับ ผมว่ามีอีกศพนึงเนี่ย โอ้โห ตายฮะ
I'm on it.
ลุยโด โอ้โห ตายไปหนึ่งศพครับ อืม อืม ใส่ผ้าพันแผลครับ อ่า ใส่ให้ตัวเองก่อนดีกว่า
Entendido. What the fuck?
ถึงหมดละ รีโหลดก่อน โอเค
I'm on it.
นี่ก็เกือบตาย ฮิวตัวเองก่อนนะครับ
Okay.
อืม ยิงไม่ถึงนะครับ ผมอยากจะจัดการตัวนี้ก่อนมากเลย แทบไม่ลดเลยนะฮะ
Watch out!
เฮ้ย โอ้โห
Shit!
ร้ายกาจมากนะฮะ จัดไปครับ โอ้โห ไม่โดนเลยฮะ โอ้ย เหนื่อยแน่ครับ ความแม่นเราไม่มีเลยนะฮะ อ่า ต้องหวดไอตัวระเบิดก่อนเลย ตัวนี้แสบมาก
Come here to me and I'll bet you.
What? อุ๊ยไม่โดนด้วยอ่ะ
You prick.
โอ้แย่แล้วฮะ เกมพลิกเลยครับ
Assholes!
Just point the way.
ลงไปหนึ่งครับ
Shit!
ขออีกหนึ่งทีครับ เยี่ยม เอ่อ ไม่รู้ว่า จะรอดออกมาหรือเปล่าแต่ตายไปหนึ่งคนแล้วนะฮะ อืม
Done.
ครับยิง สวยครับ อืม คิดว่าโดนไหมโดนนะ สวยมากเลยไรเฟิล
Take that, you fucking gobshite.
โอ้โหเกือบตายฮะ
Agreed.
อะไรตีออกมาแล้วครับ โอ้ย โอ้โห ล่วงครับ
Understood.
เอ่อ ไงดีนี่ reload ไปก่อน
Woohoo!
แอบมันต้องออกมาตรงนี้แน่ฮะ เราจะหาทางแอบก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ
You got it.
Can do.
Gotcha.
ครับ ดักไว้เลยฮะ sniper เราจะ แอบนี้ฮะ
Bien sûr.
อืม mark target นะครับ
Don't get blood on me, fuckers.
เรียบร้อยฮะ
Indeed.
อุ้ยมันมันโอ้มันมือเปล่าเลยวิ่งมาต่อยผมอะโอ้โหยเอาอย่างนี้เลยฮะเกินไปปะเนี่ยเอาลุมแล้วครับลุมกินโต๊ะ
Understood.
เจาะเกาะไปก่อนนะครับ ผมไม่โดนเลยฮะดีฮะ bleeding นะครับติด bleeding นี่ผมจะจัดการไปครับ
Gotcha. I said fucking stop it!
ตบไปด้ามปืน ยิงซ้ำโอเคครับเรียบร้อยอือหือเกือบแล้วครับไอตีไรเฟิลของแม่นๆนะไรเฟิลสวยอ้าฮ่าพระเอกเราจะเป็นคนจัดการเองครับผม
Right away. Should have stayed put, Mutt.
ตาย ซะไอตี
You belonged in New York.
อ้า
<laughs>
แก๊งมังกรจีนครับผมในที่สุด ก็เรียบร้อย
Yeah, that's what I'm fucking talking about.
ฮะ ยึดเหมืองมันมาครับ
Enough of your yapping.
Should have
Stayed put, Brew some booze. You belonged in New York.
ทิพสิงห์ทอง ตายฮะ ในที่สุด เราก็ยึดมาเป็นของเรานะฮะตรงนี้
Of course.
สูญเสียไปหนึ่งศพฮะ ครับเรียบร้อยครับผม อันนี้จะเป็นแก๊งสีฟ้า อเลแคทนะครับ อันนี้เราจะลองไปพื้นที่อื่นดูบ้าง เรียบร้อยฮะหนึ่งแก๊ง ทลายเรียบร้อย เราจะดู quest หน่อยดีกว่า ทอมมี่นะครับ เราจะไล่ทีละ quest กัน หลังจากไม่ได้ทำ quest มานานนะฮะ เอาไว้ดีฮะ นี่เหรอ ต้องการคุยกับเรานะครับ ทอมมี่ มีบอกไหม ต้องไปที่ไหน มีนะ อ่า นี่เราเคยไปมาแล้ว เราจะไปยึดที่ไหนดี เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เอ ไปไป ขึ้นเหนือดีกว่า เอ๊ะเรา
Hello, how are you?
ผมว่าจะหักหลังมันนะ แล้วถล่มของพวกมันเลยดีกว่า เพื่อตรงนี้จะเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว อ่ะ นี่ มีแก๊งไวกิ้งด้วยนะครับ ที่เข้ามาแบ่งเนื้อที่ของเราออกไป โอ้ หลายแก๊งเลยฮะ งั้นผมจะตบไวกิ้งก่อนดีกว่า
Oh, that's just the bee's knees.
โอเคครับ เราจะลุยแก๊งไวกิ้งก่อนนะครับ
Consider it done.
I'm there.
หักหลังทุกคนครับเรา ไม่สนใจใครครับ ลุยอย่างเดียว
Sure thing. Come here to me.
พื้นที่นี้ต้องเป็นของเราคนเดียวเท่านั้น
<laughs>
ดีไหม เก็บให้เรียบครับ
Not a bother. Come here to me and I'll bait you.
อืม ทุบหัวมัน
<laughs> That's what I'm fucking talking about.
เรียบร้อยฮะ
Let's brew some booze.
ทำเป็นร้านเหล้าให้หมด
Yeah. On it.
อ้าว นี่ไงฮะ เราต้องคุยกับคนนี้ฮะ
It's already done.
Okay, what's up? Yeah?
ดูสิ
I'm on it.
อ๋อ เป็นพวกเราแล้วนะฮะ คนใหม่นะครับ
Of course.
เริ่มขยายพื้นที่ออกไปแล้วฮะตอนนี้ เราจะมีโจทย์แก๊งไวกิ้งนะ ชื่อไวกิ้ง นี่ครับ เหล้าลงเหล้า เอาให้เรียกครับผม ไป บุกครับ
On it.
ไม่มีคำว่าปานีครับ ทุบอย่างเดียว
Sure thing. Come here to me and I'll bait you.
อ่ะ
They got me.
ทุบอย่างเดียว
Not a bother. I'm gonna batter you.
เรียบร้อยครับ
<laughs> Yeah, that's what I'm fucking talking about.
เอาไปอะไรดีนะ เอาไปร้านเหล้าเหมือนเดิมแล้วกัน แต่เป็นของเรา อะไรแคทไว้ชวนเข้าสงครามนะครับ ไว้ที่ได้ดิเราผูกมิตรกันมาไปก่อน อ๋อ ไก่เจนี่นะฮะ
Right away.
สวยมากเลย ทุบไม่เลือก เอาทุกที่ ทีครับ ไปครับ
Need something.
Kill this asshole.
ออกซาได้สิ กาสามตัวเหรอ
Here I go.
จัดให้หมด พระเอกนำทีมเลยครับผม
I'm on it. I'm gonna batter you.
เออ เออ
Ah, I'm on it.
ให้หมดฮะ
Come here to me and I'll bet you.
นี่ นี่ นี่
<laughs>
เรียบร้อยครับ เก็บสาม
Yeah, that's what I'm fucking talking about.
เข้าไปครับ ลุย
Of course.
Here I
พระเอกคนเดียวนี่บุก แรงจริงนะฮะ
I'm on it.
ดูครับ ทุบแหลกเลยครับ คนเดียว
Come here to me.
โกงมากครับพระเอก สองครับ นุ่ม เก็บให้หมดฮะ เรียบร้อยครับ เอ๊ะ เหลือใครเนี่ย อ๋อ นี่หนึ่งตัว นะ
All right.
สองตัว ผ่านเธอเลย ฮะ
Moving in.
เอามาเลย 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 สามตัว สไน เปอร์
Here I go.
ออกมาสิ เออ นี่ไง ออกมาดิ
Moving.
ออกมา ออกมา ออกมา
I'm on it.
I'm all over it.
ยิงถึงไหม เอาถึงครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ร้อยฮะ
Entendido.
นี่ดีกว่าฮะ ดักไว้เลย
You got it.
Understood.
Sniper เหรอ ที่โดนฮะ ดักครับ
Moving.
ออกมา โดน มันก็โดนอ่ะ
I'm on it.
อ่า ดักอีกทีครับโอ้นี่ยิงไกลมากครับ
Kill him.
เปิด โดน เรียบร้อยฮะ
That's what I'm fucking talking about.
โอ้ได้เสื้อเกราะ ไปร้านเหล้าเหมือนเดิม ยึดเรียบครับผม มีอีกไหม มีอีกไหม ตรงไหนดีนะ ไวซิตี้เหรอครับ อ๋อ นี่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 กลางมา
Will do. Not a bother.
ไปครับ มาสิ มาสิ บุกกันกลางถนนเลยฮะ อืม อันนี้เหมือนมี quest นะครับ งั้นผมไปทางนี้ก่อนนะ เข้าไปจัดการกับ quest ก่อน
Right away.
Gotcha.
What do you need?
ฮะ โอ้ กาดเราไม่น่ารอดฮะ ตัวเดียวด้วย มีแต่มือเปล่านะครับ
Assholes. Shit!
ออกเรียบร้อย
About.
Aho, nuitohtan.
บุกเข้ามาแล้ว
Aho, nuitohtan.
ใครกันเนี่ย
Moving.
แก๊งไวท์ซิตี้เซอร์คัสกา ไม่ได้เรื่องครับกา
Shit!
อีกทีไหมไปสองที โอ้หนีไปเลย โอ้ตายครับอย่างนี้ น่าจะไม่รอดถ้าอย่างนี้
Moving.
Moving in.
โถโดนลุมฮะยอมแพ้ไปเลยก็ดีนะเสียเวลามากเฮ้ยมันสู้อ่ะของเราพร้อมปืนก่อนนะเรียบร้อย
Yeah, that's what I'm fucking talking about.
How are you?
โอเค
Okay, what's up?
อะไรของเขาเขาเนี่ย
Sure thing.
What's going on?
คืออะไรคะเนี่ย
Huh? How's it going?
ผ่านไหมเนี่ย
Huh?
What is it?
What's going on?
Nuh-uh.
Tops! What do you need?
Uh-huh.
อ้าวตีกันซะแล้ว
I'm going.
เอาสิได้ได้ได้เข้าไปแล้วครับผมพระเอกปวดอย่างเดียว
Sure thing. Come here to me. Oh, God. Ah.
นะครับปวดไม่เลือกเลยครับผม
On it. I'm gonna break your face in.
อืมจอมหวดอยู่แล้วตัวนี้เอาให้หมด
I'm gonna batter you.
อืม
Understood.
เอาไหมเอาไหมกล้าไหมเรียบร้อยครับตายหมด
That's what I'm fucking talking about.
โอเคผ่านนะไปเลย
Right away.
Huh? Huh? Okay, I'm going.
เอาเฮ้ย
Can do.
ทำอะไรครับเนี่ย Return to Tommy Return ไปไหนครับเนี่ย
Yeah? Of course.
Okay, what's up?
โอเคจบไหมนี่ครับผ่านแล้ว
It's already done. Of course.
เดี๋ยวจะไปเอาคืนครับ
Of course.